สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนะครับป้ากับหลานนะครับ เช้าๆนะครับ เช้าๆนี้ครับ ป้ากับหลานนะครับ วันนี้ ป้าอาบน้ำมาแล้วนะครับ แต่หลานยังไม่ได้อาบเลยนะครับ ยังไม่ได้อาบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอาบนะครับ เพราะว่าไปพร้อมกันทีเดียวเลยไม่ได้นะครับ ต้องไปทีละเชือกนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้หลานมาเล่นกับป้าก่อนนะครับ ก่อนจะไปอาบน้ำนะครับ ดูครับ เราก็ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ หลบแดดตรงนี้นะครับ มาหลบแดด กับต้นไม้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีบ้านเนาะเรายังไม่มีบ้านนะครับ เราก็ต้องมาหลบแดดนะครับ อาศัยต้นไม้นะครับ นี่ครับต้นไม้นะครับ ว่าแดดก็จะไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เลยมีร่มฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องมาอาศัยต้นไม้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็สะสมคะแนนเพื่อจะสร้างบ้านให้น้องอยู่นะครับ เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ให้มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับป้ากับหลานนะครับ ป้าทองเงินกับน้องไอด้านะครับ ก่อนจะ ไปอาบน้ำนะครับ แต่ป้าอาบมาแล้วนะครับป้าอาบมาแล้วนะครับ วันนี้อากาศรู้สึกจะหนาวๆนะครับ ก็เลยให้หลาน ไปอาบสายๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อากาศหนาวนะครับ วันนี้อากาศหนาว เดี๋ยวให้ หลานมาเล่นกับป้าก่อนนะครับ ก่อนจะไปอาบน้ำนะครับ นี่ครับความรักนะครับป้ากับหลานนะครับ ถึงไม่ใช่แม่นะครับ ถึงไม่ใช่แม่นะครับ แต่อยู่ด้วยกันนานนะครับ อยู่ด้วยกันนานก็จะผูกพันกันแบบนี้นะครับ ทองเงินก็จะรักน้องไอด้าเหมือนลูกเลยนะครับ จะรักเหมือนลูกเลยนะครับ รักเหมือนลูกตัวเองเลยนะครับ ก็มีอาหารก็จะแบ่งอย่างนี้ครับ จะแบ่งปันนะครับ ให้หลานกินด้วยนะครับ รักเหมือนลูกตัวเองแท้ๆเลยนะครับ จะยอมทุกอย่างนะครับ ยอม หลานทุกอย่างเลยนะครับ หลานจะทำยังไงก็จะยอมทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อจะให้หลานมีความสุขนะครับ ดูครับ หลานก็ตามภาษาเด็กนะครับ ก็มั่วอย่างนี้ครับ เดินไปเดินมาอย่างนี้ครับ มาแล้วครับ จะพยายามให้ป้าเล่นด้วยนะครับ เพราะตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้า หลานจะคึกคืนนะครับ นะครับทำอะไรอีกโน่น จะชวนป้าเล่นด้วยนะครับ ทำอะไรกันครับมาดู โอ้ยืนให้หลานถูนะครับ ยืนให้หลานถูนะครับ เพราะว่าหลานคัน หลานเสยจะคันหัวนะครับ ยอมยืนให้หลานถูตัวนะครับ หลานก็จะเดินวนไปวนมานะครับ ป้าก็บอกว่าอย่าเดินเดี๋ยวป้าขอกินหญ้าก่อน <laughs> เอาละชวนป้าเล่นแล้วนะครับ หลานรู้สึกจะ มั่วแล้วนะครับ มุดไปมุดมานะครับ หลานก็มุดไปมุดมานะครับ เพื่อจะชวนป้าเล่นนะครับ แต่ป้าก็ต้องยกงวงให้นะครับ ยกหัวให้นะครับ เพื่อจะให้หลานนะครับ มุดไปมุดมานะครับ ดูครับ ทำอะไรกันนะครับล้วงปากกันนะครับ ทำหมุนไปหมุนมาเพื่อจะชวนนะครับ ชวนป้าเล่นนะครับ เอาแล้วครับ ป้าจะยอม ป้าเลยไม่ได้กินหญ้าเลยครับวันนี้ มีหลานมาเล่นด้วยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับอากาศเช้าๆก็ จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะเช้าๆนะครับแต่วันนี้น่าจะร้อนนะครับเพราะว่า แดดออกแต่เช้าเลยนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้น้องไอด้าก็เริ่มจะ ชวนป้าเล่นแล้วนะครับแต่ป้าจะเล่นหรือเปล่าครับต้อง ลุ้นนะครับ เอาแล้วครับเริ่ม หมุนไปหมุนมานะครับ ป้าบอกว่าขอกินก่อนได้ไหม แต่น้องไอด้าครับเหมือนเด็กเลยครับเหมือนคนเลยนะครับตามภาษาเด็กนะครับจะ วิ่งไปวิ่งมานะครับอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ป้าก็ต้องยก งวงให้นะครับยกหัวให้นะครับเพื่อจะให้หลานนะครับเดินนะครับ เอาจะทำอะไรป้าอีกเนาะ ดูครับ จะทำอะไรป้าอีกเนาะน้องไอด้า ดูครับ ป้ากินหญ้าแต่ หลานนะครับชวนทะเลาะนะครับ ชวนทะเลาะนี่ เอา ชวนทะเลาะแล้วครับดูครับ เอา ชวนทะเลาะ ชวน เล่นนะครับ มัวแล้วครับ หมุนหมุน มัวแล้วครับ ดูครับอ้อนแล้วครับอ้อนป้านะครับอยากให้ป้าเล่นด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด ติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ น้องไอด้ากับป้าทองเงินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ป้ากับหลานนะครับ ว่าจะเล่นกันยังไงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ